พระวาจาประจำวันศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2023 บทอ่านจากจดหมายของนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรม พี่น้อง ข้าพเจ้าพูดความจริงในพระคริสตเจ้า ข้าพเจ้าไม่มุสา มโนธรรมของข้าพเจ้า และพระจิตเจ้าร่วมเป็นพยานได้ว่า ข้าพเจ้ามีความเศร้าโศกใหญ่หลวง และมีความทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลา ข้าพเจ้ายินดีถูกสาปแช่ง ถูกตัดขาดจากพระคริสตเจ้า ถ้าหากจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องของข้าพเจ้า ซึ่งมีเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกัน พี่น้องเหล่านี้คือชาวอิสราเอลที่ได้เป็นบุตรบุญธรรม ได้เห็นพระสิริรุ่งโรจน์ ได้รับพันธสัญญา ธรรมบัญญัติ รวมทั้งศาสนาพิธี และพระสัญญาต่างๆ พวกเขามีบรรพบุรุษเป็นต้นตระกูลของพระคริสตเจ้าตามธรรมชาติมนุษย์ พระองค์ทรงอยู่เหนือสรรพสิ่ง เป็นพระเจ้า และทรงได้รับการถวายสดุดีตลอดนิรันดร อาเมน พระวรสารบุญลูกา วันสัปบาโตวันหนึ่ง พระเยซูเจ้าเสด็จไปเสวยพระกยาหารที่บ้านของหัวหน้าชาวฟาริสีผู้หนึ่ง ผู้ที่อยู่ที่นั่นต่างจ้องมองพระองค์ ขณะนั้นชายคนหนึ่งเป็นโรคบวม กำลังอยู่เฉพาะพระพักตร์ พระเยซูเจ้าจึงตรัสถามบรรดานักกฎหมาย และชาวฟาริสีว่า อนุญาตให้รักษาโรคในวันสัปบาโตหรือไม่ แต่คนเหล่านั้นนิ่งเงียบ พระองค์จึงทรงพยุงผู้ป่วยขึ้น ทรงรักษาเขาแล้วให้กลับไป พระองค์ตรัสกับคนเหล่านั้นอีกว่า ถ้าผู้ใดมีบุตรหรือมีโคตกลงไปในบ่อ จะไม่รีบฉุดขึ้นมาทันที แม้เป็นวันสัปบาโตหรือ แต่คนเหล่านั้นตอบคำถามนี้ไม่ได้ ข้อคิด คนเรามักมีข้ออ้างที่จะผัดวันประกันพรุ่งในการกระทำความดี และเหตุผลที่ชอบธรรมที่สุดในการละเลยการทำดีนั้นก็คือ การอ้างกฎ ในทางกลับกัน หากเป็นเรื่องของผลประโยชน์แล้ว แม้กฎเกณฑ์อาจไม่อำนวย เขาก็พร้อมที่จะหาช่องโหว่ของกฎเกณฑ์นั้น เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตนไว้ แต่พระเจ้ามิได้คิดเช่นมนุษย์ กฎเกณฑ์มีไว้เพื่อความดีของมนุษย์ และพระเยซูเจ้าก็ไม่ทรงรีรอ หรือลังเลที่จะทำให้ความดีนั้นเกิดขึ้นทันที เพราะพระองค์เสด็จมาก็เพื่อกิจการแห่งความรักนี้ ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2023